เสื่อมเสียให้มันเสียหาย
อืมแต่ว่าอันเนี้ย
อันนั้นนะครับเสียหาย หรือผมไปทำตกข้างทางจนหมดเสียหาย
คนจ้างอ่ะ เดือดร้อนกันหมดอ่ะคราวเนี้ย
แต่ว่า
ในทุนในทุนเหนื่อยคนที่จ้างพรีเซนเตอร์เหนื่อย
ตอนนี้ สินค้ามันยังไม่มีนะครับผม
คนที่จ้างเป็นพรีเซนเตอร์ไปจ้างให้เขาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย
และมันหมดสัญญา หมดสัญญาคือหมดสัญญาครับ อย่าเอาผมเข้าไปยุ่งเกี่ยวใดๆทั้งสิ้นนะครับ
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเหนื่อย
เพราะว่ามันหมดสัญญาแล้ว
แม่ไผ่แม่ไผ่น่าจะเหนื่อยกับเรื่องนี้แน่นอน
สินค้าไม่เสียหายครับ ถ้าสมมติสินค้าของคุณออกมาในอาทิตย์หน้า หรือออกมาในเดือนหน้า คุณยังไปจ้างคู่จิ้น หรือว่า ใครที่คุณอยากให้เขามาขายได้อยู่นะครับผม ไม่ได้เสียหายครับ แต่ก็ขอโทษที่ทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดด้วยนะครับ
ยังไม่มีสินค้าอ๋อก็ต้องมีการคืนเงินกันใช่ไหมเพราะว่าเห็นอย่างของแม่ไผ่ก็มีไปจ้างนะจ้างพรีเซนเตอร์
ไม่ได้อยากมีปัญหาใครนะครับแต่ว่าอย่าพูด
ทำอาอาหารเสริมนะครับไอตัวที่เขาเรียกอะไรนะวิตามินนะที่เป็นซองๆอ่ะอ่านั่นแหละ
อะไรให้แบบว่า
แม่ไผ่ยังมาชวนผมหุ้นเลยบอกว่ากาลีชาอ่า
ขอโทษนะครับที่อาจจะพูดแล้วทำให้เข้าใจอะไรผิดเพราะว่าผมก็โดนเข้าใจผิดเยอะเหมือนกัน
กามินชาลีเป็นพรีเซนเตอร์ปังแน่นอน เนี่ยยังไม่ทันจะปังเลยไปปังเป็นเป็นเรื่องแล้วเนี่ยอืม แม่ไผ่ยังมาชวนผมหุ้นด้วยกันเลยคุณอ่านหุ้นกันกันไหมอ่าเราจ้างเรามีพรีเซนเตอร์รับรองปังแน่นอนน้องชาลีกับกามินเป็นพรีเซนเตอร์อ๋อเรารับรองเรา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 ขายได้ดีแน่นอน
ถ้ารักผมจริงนะครับ สิ่งที่ผมขอนะครับ
เชื่อไหมว่า โอ้โห ทุกคนเห็นปะ
จบที่ผมนะครับ
เนี่ย
พอแล้วครับ ย้ำนะครับ
เนี่ยเป็นประเด็นเนี่ยพอพอเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย
อย่าไปพิมพ์ใดๆทั้งสิ้นที่อื่นนะครับ ผมให้ความผิดอะไรมันลงที่ผมเอง
แม่ไผ่น่าจะยังเพิ่งจ้างมั้ง
ถ้ามันจบได้ตอนนี้ก็ดีนะครับ
แม่ไผ่ไม่เสียหายใช่ไหมอ๋อไม่เสียหายก็รอดไป เพราะว่าเพราะว่าตอนนั้นน่ะ
อย่าไปพิมพ์ด่ากันนะครับ เพราะว่าพวกคุณจะซวยเอานะครับ
แม่ไผ่แจ้งแล้วไม่กระทบไม่อ๋อ
แล้วก็
เพราะว่า
ไม่รู้นะครับว่าใครฟ้องไม่ฟ้อง
เพราะว่าเพราะว่าสต็อกของยังมาไม่ถึงนะครับเพราะว่า
ด่าผมได้เต็มที่ผมไม่ฟ้องครับ แต่คนอื่น
สั่งผลิตที่เกาหลีนะครับก็เหมือนกับชวนกันเนี่ยเราจะสั่งผลิตเกาหลีแล้วเราก็จะจ้าง
จำคำให้ดีๆนะครับ อย่าไปพิมพ์ด่ากัน อย่าไปพิมพ์อะไร
จะจะจะจ้างพรีเซนเตอร์นะครับผมอ่า
ให้มันจบที่นี่ดูมันเล่นๆไป ดูซ้ำๆไป
สินค้าไม่มีใช่ใช่สินค้าไม่มีแต่ว่า
อย่าไปพิมพ์ใต้คอมเมนต์อะไรมากมายนะครับช่วยกันเตือนนะครับ
แต่ว่าผมผมไม่ได้ไม่ได้หุ้นไงผมไม่ได้หุ้นผมไม่ได้หุ้น
ช่วยกันเตือนนะครับ ของข่าวที่ไหนจะเอาไปทำไม่ต้องไปทำหรอกครับ
ก็ตอนแรกก็กะว่าจะหุ้นด้วยกันนั่นแหละตอนแรกก็กะว่าจะหุ้นกับแม่ไผ่นั่นแหละในกะว่าจะหุ้นกันทำ
เสียเวลาคนดูในแอปอื่น ผมเริ่มใน TikTok ก็ให้มันจบในที่เนี่ย
แล้วทำไปทำมาก็เลยไม่ได้หุ้นนะครับก็เลยไม่หุ้นดีกว่าเพราะว่างานของเราก็เยอะไง
ฟังดีๆนะครับ ไม่ต้องไปทำข่าวอะไรนะมันเสียเวลาคนที่เขาทำมาหากิน
ก็เลยไม่ได้หุ้นด้วยนะครับอืม
เขาเบื่อที่ต้องมาเห็นผมพูดอะไรแบบนี้นะครับ ได้ยินนะครับผมขอความร่วมมือด้วยนะครับ
แสดงว่ามีผลมีผลกระทบนะกับคนที่ยังมีสินค้าใช่ไหม
ทุกที่นะครับข่าวไม่ต้องไปทำนะครับ เสียเวลาชีวิตคนอื่นที่ต้องมาดู
แล้วชดีต้องจ่ายส่วนตัวบางส่วนให้กามินก่อน
ข่าวไร้สาระแบบนี้
เออนี่แหละอันเนี้ยอันเนี้ยจะเหนื่อยผู้คนเพราะว่า
ซี ซี ทีวี อ๋อ
เวลาผิดพลาดมาแล้วเราต้องมามารับผิดชอบอันนี้ก็เหนื่อย
ไม่มีอะไรผมจะบอกแค่ว่า ผมได้ยินข่าว
คือเรื่องนี้กระทบทั้งสองคนเลย
ลอยๆมานะครับว่าผมไล่ วันนั้นผมไล่ตอนตอนอะไรนะผมไล่ตอนดึกแล้วก็คือเขาต้อง
ทั้งคนที่ถูกจ้างและทั้งคนว่าจ้างอ่ะ กระทบทั้งหมด เพราะว่าคนที่ถูกจ้างเนี่ยก็ต้องมาโดนค่าปรับ
แบกกระเป๋าสิบใบผมไม่ได้พูดเองนะครับอันนี้คือผมได้ยินมาไม่รู้มีใครได้ยินข่าวผมบอกว่า
ต้องมานั่งโอนค่าปรับ ไอคนที่จ้างก็กระทบจากสินค้าที่ทำออกมาแล้วตั้งเป้าว่าจะต้องขายอะไรแบบนี้แบบนี้แบบนี้
แบกกระเป๋า สิบใบ มากมายขึ้นรถแท็กซี่ ไม่ใช่นะครับ
เท่ากับว่าแผนล้มเลิกเลยแผนล้มเลิกอืม
อาเธอร์เนี่ยยังเข็นกระเป๋าไปให้คุณเลยนะครับ วิดีโอก็มีอยู่ เอ็ม วี พี ก็เห็นกันอยู่ทุกคนนะครับ แม่ผมใครก็อำล่ำลาคุณผมขอโทษที่ไม่กล้าออกไปล่ำลานะครับผมรักคุณครับ เดี๋ยวมันจะเหมือนทุกครั้งนะครับที่
อืม
ที่เป็นแบบนั้น
บริษัทขาดทุน
ผมนั่งมองอยู่ตรงนั้นนะ
คือกระทบทั้งคู่ทั้งคนจ้างทั้งคนถูกจ้าง
ไม่กล้าเดินไปล่ำลาจริงๆครับผมรัก
คนถูกจ้างก็ต้องโดนค่าปรับนะครับคนจ้างก็กระทบนะครับกระทบทั้งคู่อ่ะนะครับผม กามินได้กามินได้แต่ชาลีต้องมาจ่ายค่าเสียหายทั้งหมดเหรอ
สำคัญสุด ช่างมันนะทุกๆอย่างนะครับผม
จริงๆถ้าเอาตามความถูกต้องมันต้อง
ผม ย้ำเลยแล้วกัน
หมดจ้างร่วมกันมันต้องจ่ายร่วมกันนะครับ
ดูแลไม่ดีเองนะฮะ
ถ้าเอาความ
ดูแลไม่ดีไม่ take care
ถ้าเอาความถูกต้องนะ ทำงานร่วมกัน
ไม่ ดูแลเขาไม่ดีนะครับทำให้เขาอาจจะจะมีอารมณ์ที่เบื่ออารมณ์ที่รู้สึก
ถ้าแบะถ้าเงินนะ แบ่งร่วมกันนะ มันก็ต้องช่วยกันจ่ายทุกคนอันนี้คือเราไม่รู้ว่า
ไม่ดีที่ต้องอยู่ที่นี่นะครับ ขอโทษที่ทำให้อึดอัดนะครับขอโทษนะครับการขอโทษจริงๆที่ทำให้อึดอัดแล้วก็ขอโทษที่ดูแลไม่ดี
ค่าใช้จ่ายอะไรเป็นยังไงเราไม่รู้นะครับแต่ถ้าได้รับเงินเท่าๆกันนะครับ
ขอโทษที่
มันก็ต้อง มันก็ต้องช่วยกันจ่าย
ที่ ไม่มีอะไรหลายๆอย่างพร้อมให้คุณนะครับผมขอโทษจริงๆครับมันเป็นความบกพร่องของ
นะครับ อันนี้มันเป็นเรื่อง
ของตัวผมและครอบครัวผมเอง
มันเป็นเรื่องภายในที่เราไม่รู้ว่าว่ามีการแบ่งปันกันยังไงนะครับแต่ถ้า ถ้าโดนปรับมันต้องรับผิดชอบทั้งคู่ถึงจะถูกต้องนะครับ รับผิดชอบคนเดียวมันมันไม่ได้นะครับมันต้องรับผิดชอบทั้งคู่นะครับ
ขอจริงๆนะเพื่อนอย่าไปพิมพ์อะไรนะครับจบก็ให้มันจบตรงนี้นะครับ ไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่ามันจะไม่จบนะครับ เพราะถ้ามันไม่จบ ผมก็ไม่จบเหมือนกัน หาคนแปลดีๆด้วยนะครับส่งคนแปลดีๆไปหน่อย
ดี อ่าเนี่ยดีต่างคนต่างไม่ต้องจบ
แล้วก็แปลกลับมาดีๆหน่อย
หวดกันให้รู้ไปข้างเลยอืมออกมาใส่กันอีกจะได้รู้ว่าอะไรมันคือความจริงเพราะอยากจะรู้มาตั้งนานแล้วนะผมอืม
อ่านแล้วปวด แต่สำหรับผมนะจบเถอะ ใช้ชีวิตให้มีความสุข
ลุย อย่าไปหยอง อย่าไปหยองอย่าไปหยอง
ใช้ชีวิตให้มีความสุขผมเชื่อว่ามีความสุข
ลุยกันมาออกมาสวนฟาดงวงฟาดงากันไปเลย
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ผ่าน
ใส่เดียวกันไปเลยเอาให้มันรู้จักกันไปเลยเอาให้แบบ
เรามาร่วมมือกัน ถ้าไม่มีใครมามายุอะไรมากมาย
มันไฟกันไปเลยนะคูบอลเกาหลีใครจะเจ๋งกว่ากันมา
ผมเชื่อว่าอาทิตย์เดียวสองอาทิตย์ มันก็เป็นความทรงจำที่ดีแทนแล้ว
อืม อืมมาสิก็มาสิ เอออยากจะรู้
อืม
อย่าไปหยองใช่ทุกคน
ไม่พิมพ์นะครับผมขอร้องนะครับ จบที่ไลฟ์นี้นะครับเลิกพิมพ์
เออ เดี๋ยวก็รู้
เลิกสงสัยเรื่องต่างๆนะครับ
ไฟกันไปเลย
เลิกพิมพ์เลิกสงสัย
อ่าไฟกันไปเลย คูบอลฝ่ายแดง
เลิก เลิกเลิกสนใจผม
อ่า กามินฝ่ายน้ำเงิน
ให้มันเป็นความทรงจำ
นะ
ซีรีส์แบบที่ทุกคนบอกนะว่าเนี่ย
<laughs> เออกองเชียร์
สนุก ตอนเริ่มแล้วก็จบที่
อ่า ไฟกันเลยดูที่เกมนี้ใครจะชนะทุกคน เกมนี้ต้องมีคนชนะแน่นอนเชื่อผมไหมล่ะ
โคตรเกลียดเลยนะร้องไห้เซ็ง
อืม เกมนี้ต้องมีคนชนะแน่นอน
เปย์ใครก็เปย์ได้ครับผมยังย้ำนะครับผมมันคือหน้าที่การงานของพวกเขานะครับแต่ตัวผมเฉยๆไม่ต้องมาเปย์ผมแล้วก็
เราจะ <laughs> ลองดูล่าสุด เออ จริงเกมเนี้ย
เดี๋ยวจะเปย์ก็ได้ผมขอบพระคุณมาก
ต้องมีผู้ชนะแน่นอน
วันข้างหน้าเผื่อผมจะได้เอาตังค์ไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
คูบอลฝ่ายแดงนะครับผมนะคอเรีย
แต่ว่าคืออย่ามาอย่ามาเปย์เพราะสงสารผมไม่ชอบอย่ามาซื้อของผมเพราะสงสารผมไม่ชอบ
ฝ่ายน้ำเงิน เกาหลีนี่คอเรียคอเรียฝ่ายน้ำเงินนะครับนะ
ให้กำลังใจได้ขอบคุณครับ
เกมนี้ต้องรู้ผลแน่นอนนะครับ
ให้กำลังใจให้ทุกคนนะครับ ถ้าผมผิด
ฝ่ายน้ำเงินออกมาเตะก้านคอฝ่ายแดงออกมาเตะปากฝ่ายน้ำเงินนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าเกมต่อไป
ถ้าผมผิด อย่าให้
อะไรจะเกิดขึ้นนะครับผมอืม
ถ้าผมผิด อย่าให้ผมยืน
โอกิเป็นกรรมการ
ถ้าผมผิด อย่าให้ผมยืน
อ้าวสะดุดเน็ตสะดุด เน็ตสะดุดแป๊บนึง
ผมยืนอยู่
เออเออใส่กันเลยใส่กันเลยใส่กันเลย
อืม
ตูบตาบตูบตาบตูบตาบมา
ผมว่าจบแล้วแหละเพื่อนๆ
มาฮ่า
จบจบจบที่อธิบายวันนี้นะ
มาสี่ก็มาสีแดงน้ำเงินแดงน้ำเงิน
ยาวเกินแล้วสงสารคนที่นั่งดู
แดงน้ำเงิน เอฟ ซี คอมเมนต์เลยแดงน้ำเงิน
ไม่ต้องให้กำลังใจผมนะครับ
แดงหรือน้ำเงิน
ผมให้มันเป็นไปรับในสิ่งที่แต่ละคนทำไป
อืม เออจัดเต็มดูกองเชียร์แดงหรือน้ำเงินแดงหรือน้ำเงินครับทุกคน
ผิดอะไรก็ว่าตามผิด อย่าฟังความข้างเดียวฟังการอธิบายของตรงข้าม
คูบอลฝ่ายแดง อ่าเกาหลีฝ่ายน้ำเงิน
ให้เกียรติกันและกัน ใช้
<laughs> ไม่พิมพ์แดงกับน้ำเงินเนี่ยง่ายๆเลยพี่
ชีวิตให้มีความสุขครับ
แดงกับน้ำเงินเลยพิมพ์แดงกับน้ำเงินเลย
ผมบอกเลยว่าผมคง
จะได้รู้ว่า
ไม่เหมือนแต่ละครั้งที่อาจจะแบบหยุดแล้วหายไปนะครั้งนี้ผมรู้สึกว่าผมมีหลาย
ฝั่งไหน เจ๋งกว่ากัน แดงกับน้ำเงินนะ
ๆ อย่างที่มีคนที่รักผมมีหลายอย่าง
คูบอลฝ่ายแดง
ผมมีสิ่งหลายอย่างที่ผมอยากทำ เดี๋ยวแป๊บเดียวนะผมเดี๋ยววันนี้ผมก็ทำงานแล้ว
คอเรีย ฝ่ายน้ำเงิน
อย่ามาซื้อ อย่าซื้อของเพราะความสงสารนะครับ ซื้อเพราะของที่จะต้องใช้พอละ นอนก็ได้แล้วทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวผมก็มาทำนู่นนี่
เฮ้ย ฝ่ายแดงน่าจะเยอะกว่าเว้ยชิบหายแล้วทุกคน
ที่ผ่านมาผมย้ำนะครับผมจริงใจผมรักจริง
ฝ่ายแดงเป็นต่อห้าสี่ ห้าสี่สามสองรอง
ผมรักมาก ผมรักจริงผมจริงใจ
ห้าสี่สามสองรองตอนนี้ฝ่ายแดงเป็นต่อห้าสี่นะผม
ผมทุ่มเททุกๆอย่าง ที่ผ่านมานะครับ
น้ำเงินเป็นรองอ่าตอนนี้มวยเกมนี้ห้องโอกิน้ำเงินเป็นรองน้ำเงินเป็นรองตอนนี้แดงเป็นต่ออยู่ห้าสี่นะผม
ตัวผมไม่ได้หลอกทุกคนนะครับถึงจะอาจจะมีผิดพลาดในการสอนอะไรผิดๆถูกๆบ้าง แต่ว่าต่อจากนี้นะครับ
แล้วเขาจะบอกว่า
ก็จะ
สามสองรองสามสองรอง
เป็นคนที่
สามสองรองโอ้โหตอนนี้แดงเยอะกว่าเว้ยเฮ้ย
ไม่ได้แบบ ไอ้นี่มากมายแล้วกันก็เป็นคนเดี๋ยวจะตลกตลกคุยเล่น
แดงเยอะกว่าเว้ยตอนนี้แดงเยอะกว่าเว้ย อืม
ทุกๆวันบอกว่าก็รักเพื่อนๆนะ แล้วก็ อาจจะมีแบบว่าได้
เออเคยฟังมวยไหมเคยฟังภาคมวยไหม
พิมพ์เล่นคุยเล่นไปหาน้องๆหาอะไรถึงถึงเราจะไม่ได้มี
โอ้เอาแล้วทีนี้แม่งแดงต่อสามสองเลยเมื่อกี้ห้าสี่ตอนนี้สามสองเลยตอนนี้แดงต่อสามสอง
กำลังอะไรมากมายที่จะ พาใครไปทำในจุดที่เราวาดฝันไว้ก็
แดงต่อสามสองเลยเพราะน้ำเงินหายน้ำเงินหายน้ำเงินหายน้ำเงินหมดน้ำเงินหมดแดงแดงเตะก้านคอนะผมตอนนี้แดงเดินหน้าอย่างเดียวเลยนะครับ
ก็ดูกันอย่างสนุกแล้วกัน มีหลายคนให้คุณได้ดูอีกมากมาย มีหลายคนเก่งๆเยอะๆน่ารักน่ารัก
แดงต่อห้าสี่ต่อห้าสี่นะผม
เต้นเก่งร้องเพลงเก่ง
สามสอง ตอนแรกต่อห้าสี่ตอนนี้แดงไปสามสองแล้วแดงสามสองแดงสามสองแดงสามสองนะผม
ขอบคุณทุกคนมากที่นั่งฟังกันยาว
น้ำเงินแผ่วน้ำเงินแผ่ว น้ำเงินแผ่วเออ
ไม่คิดนะครับว่ามันจะถึงวันนี้วันที่ได้มาพูด ผมเชื่อว่า
เคยฟังภาคมวยไหม
อีกปีหนึ่งสองปีนะ
มันจะภาคแบบนี้แหละภาคมวยมันจะภาคแบบนี้แหละเออ
ผมต้องมาเห็น วิดีโอนี้แล้วผมก็ต้องรู้สึกผิดมากๆ
เออแดงมาแดงมาแดงมาทุกคนแดงมา
ว่าชีวิตไม่เคยทำ
น้ำเงินแผ่วแล้วน้ำเงินแผ่วแล้ว
อะไรแบบนี้
น้ำเงินแผ่วแล้ว น้ำเงินไปไหนมานี่ก่อนกลับมานี่ก่อนชิบหายแล้วคอมเมนต์เห็นแต่แดงอย่างเดียวเลยโอ้ my god
ทั้งในทั้งนอก TikTok แอปอื่นขอร้องนะครับย้ำอีกทีนะนักคงนักข่าวนะครับช่วยกันเตือนนะครับถ้ารักผมดูแลนะ
อ้าว ชิบหายแล้วน้ำเงินโดนน็อกไปแล้วมั้งเนี่ย น้ำเงินโดนเตะก้านคอน็อกไปแล้วมั้ง
อย่าทำนะครับข่าวนี้มันไร้สาระ
ทุกคน น้ำเงินไปไหน ห้องผมไม่มีน้ำเงินเลยเมื่อกี้ผมยังเห็นน้ำเงินเยอะอยู่เลยชิบหายแล้วไงทุกคน
คนที่เขาเลื่อนผ่านแล้วเขารำคาญนะครับคนข้างนอก ส่วนคนข้างในก็ขอจบที่เท่านี้นะครับ จบในเรื่องราวพวกนี้นะหวังว่าแบบเพื่อนๆก็เข้าใจหลายอย่างแล้วแต่ถ้าฝั่งไหนไม่จบอะไรผมก็ต้องขออธิบาย
เออ เออชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วทุกคน
ตามหลักที่มันเป็นจริงนะครับ
อือหือ น้ำเงินน้ำเงินโดนน็อกเลย
ใครจะโกรธจะเกลียดอะไร
น้ำเงินโดนน็อกเลย
ไม่เป็นไรครับ เกลียดผมโกรธผมนะอย่าไปลามปามถึงคนอื่น พิมพ์อะไรกันให้มีสตินะครับอย่าพิมพ์เพราะความเกลียดโมโหหรืออะไรนะครับเดี๋ยวมันจะผิดพลาดแบบผมนะครับ
โอ้ โอ้โห เจ็ดสี่เลยห้าสามเจ็ดสี่เลย ห้าสามเจ็ดสี่สองหนึ่งเลย
เป็นตัวอย่างที่ผิดพลาดให้ดูแล้วกันก็พิมพ์
สองหนึ่งเลยแดงเป็นต่อสองหนึ่ง
มีสติ
แดงเป็นต่อสองหนึ่งเลยเกมนี้โอ้โห
ใครที่กำลังจะไลฟ์คุยกันอะไรนะครับ ไลฟ์คุณกันได้แต่คุณขอให้คุณไลฟ์คุยกันเป็นเรื่องที่น่ารักน่ารัก
เรียบร้อย เรียบร้อย ร้อยละบาท
คนที่รักผมนะครับถ้าทำได้เป็นไปได้นะครับ
ร้อยละบาทร้อยละบาทร้อยละบาท
พอแล้วครับไลฟ์อะไรที่มันน่ารักน่ารักสดใสสดชื่น
แดงต่อร้อยละบาท
ผมเชื่อว่าหลายคน
<laughs> น้ำเงินหายหมดเลย
รักคนคนหนึ่งไปแล้วมันเลิกรักไม่ได้
น้ำเงินกูไปไหนหมดแล้ว ทุกคน
ถึงคนเราจะมีความผิดพลาดหรืออะไร
เออ ตอนนี้แดงหมดเลยโอ้ my god
หรือบางทีผมอาจจะเป็นผู้ชายที่โกหกทุกเรื่องเลยก็ได้นะครับ ก็ ไม่ต้องเลิกสนับสนุนกันแล้วครับก็ ดูให้มีความสุขดูให้มีความสุข อย่าทำให้ใครเดือดร้อน
เออเอาแล้วน้ำเงินมาแล้วน้ำเงินลุกน้ำเงินลุก
ในสิ่งที่ทำให้หลายคนเสียใจไม่พอใจนะครับ
น้ำเงินลุกขึ้นมาน้ำเงินลุกขึ้นมาเออ
แต่ผมว่ามันก็น่าจะดีกว่าแต่ก่อนนะตอนนี้มันน่าจะดีแล้ว อืม ไอ้ที่ยาวๆที่เขาพิมพ์น่าจะครบแล้วเนาะใช่ไหมเพื่อนๆถ้าครบแล้วเราจะได้ไปพักผ่อน
เออน้ำเงิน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 นะน้ำเงินอย่าไปหยองน้ำเงินอย่าไปหยองน้ำเงินอย่าไปหยองเอาแล้วน้ำเงินลุกขึ้นมาแล้วน้ำเงินลุกขึ้นมาแล้วทุกคน
ไม่ต้องไปว่าใครนะครับผมขอร้องนะอย่าไปว่าใครผมขอย้ำนานหน่อยนะเรื่องนี้เผื่อมันจะเป็นสำเร็จได้
เออ ดูได้
ไม่ต้องไปว่าใครไม่ต้องไป
Oh my god
ไปใดๆทั้งสิ้นนะ ครับ
Oh my god
ไม่ต้องว่าใครไม่ต้องใดๆทั้งสิ้น
แดงคูบอลน้ำเงินคอเรีย
ไม่ต้องอะไร เรื่องบางเรื่องช่างมันครับผม เรื่องของเรื่องอะไรผมไม่เคยเสียดายไม่เคยอะไร ปล่อยไปครับ สนับสนุนอยากดูมีความสุขให้กำลังใจกันใครก็ได้
แต่บนบ้านผมเขาก็เชียร์ฝั่งแดงนะ
คนนั้นก็ยัง
บนบ้านผมเขาเชียร์แดงนะทุกคน
น่ารัก คุณก็สนับสนุนได้ครับดู
แม่ยกเขาเชียร์แดง
ยิ้มแย้มเป็นกำลังใจไม่ต้องถึงให้กับว่า
แต่ผมว่าเป็นกรรมการ
ตัวผมอยู่ไม่ได้
ผมว่าฟังทั้งแดงทั้งน้ำเงิน
ใครอยู่ไม่ได้
แต่แม่ยกก็อยู่แดงทุกคนแม่ยกอยู่แดง
เราผ่านช่วงหนักกันมาแล้ว
อืม แต่โอกีอ่ะนอนฟังเมื่อคืนนะยันยันสิบเอ็ดโมงอ่ะโอ้ฟังแต่ไม่ได้ไม่ได้
ตอนนี้ ทำให้ทุกอย่างมันสบายๆ นี่ทุกคน จบไลฟ์นี้ไป
ไม่ได้สนใจว่าจะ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 แดงหรือน้ำเงินนะครับ
ยิ้มแย้ม ผมก็จะยิ้มแย้มแล้วถ้ามันไม่มีอะไรออกมาขัดผมอีก
เราเสพ ข่าวเพื่อความสนุกสนานนะครับเพื่อความมันอืม
ผมก็จะยิ้มแย้มแล้วก็ ขอร้องพวกคุณยิ้มแย้มพวกคุณเข้าไปทักทายในห้องคุยกันให้เหมือนว่าคุณดูเรื่องอะไรที่มันจบไปเรื่องหนึ่งแล้ว แต่ว่าตัวละครพวกนั้นก็ยังอยู่นะครับให้พวกคุณได้ดูให้ได้หายคิดถึงในบางช่วงเวลา ครับดูแลสุขภาพครับ
เฮ้ย
ขอบคุณ
แต่ว่า
ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง
คนคน คนที่เหนื่อยก็คือคนที่อยู่ในประเทศเหนื่อยอันนี้
งาน
คนที่ต้องรับผิดชอบ
อืม
ก็คือคนที่อยู่ไทยเพราะว่า ต้องบอกว่าเราไม่รู้ว่าใครผิดหรือใครถูกนะครับแต่ที่รู้ๆนะครับคนที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องนู่นเรื่องนี้กลับกลายเป็นคนไทยทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าน้องอ่ะอยู่ต่างประเทศแล้วนะครับก็คือเขาไม่ได้อยู่ประเทศเดียวกับเรา นะครับคือน้องอ่ะไปอยู่ตรงนู้นแล้วอ่ะน้องไม่ต้องรับผิดชอบอะไรแล้วคือจริงๆมันควรที่จะรับผิดชอบร่วมกันนะครับแต่ว่ากลายเป็น คนที่อยู่ไทยเนี่ยต้องเป็นคนที่ รับสภาพ นะรับจบรับเจ็บอืม เพราะว่าเอาชิบหายแล้วมากันเต็มเลยทุกคนปิดประตูปิดประตูบ้านปิดประตูบ้านทุกคนมากันแล้ว โอ้ยโอ้ยทุกคน มากันแล้ว โอ้โหเพียบเลยอ้าวแดงหรือน้ำเงินแดงหรือน้ำเงินดูแล้วไม่น่าจะถาม ไม่น่าจะถามนะครับเกมนี้นี่ต้องต่อร้อยละบาทแล้ว ร้อยละบาทแล้วเกมนี้ทุกคนคูบอลแดงอ่าคอเรียน้ำเงินนะครับใครอยู่แดงหรือน้ำเงินคอมเมนต์แต่ผมดูทรงแล้ว น่าจะแดงประมาณร้อยละบาท <laughs> ดูจากสถานการณ์แล้วนะครับโอ้โหน่าจะแดงต่อร้อยละบาททุกคนอือหือ โอ้ my god โอ้ my god ทุกคนแดงร้อยละบาทแดงขาดลอยแดงขาดลอยแดงขาดลอย น้ำเงินแพ้น็อกน้ำเงินแพ้น็อกน้ำเงินแพ้น็อกนะครับผมแดงชนะขาดลอยยกสามแดงยกสามเตะก้านคอน้ำเงินหลับคาที่เลย ดูดิโอ้โหช่องผม น้ำเงินหายเลยกู มี มี มีมีแต่แดงอย่างเดียวเลย มีแต่แดงอย่างเดียวเลยโอ้โห ทุกคนอือหือ โอ้โห เฮ้ย นี่ไงทุกคนนี่มันแก๊งแดงทั้งนั้นเลยนะครับกรรมการจิบน้ำก่อนนะครับต้องบอกว่าผมอ่ะผมไม่ได้ผมอ่ะไม่ได้ไม่ได้เข้าข้างฝั่งไหนนะครับไม่ว่าจะไม่ว่าจะชาลีหรือว่าไม่ว่าจะกามินนะครับคือผมฟังผมเป็นกลางนะ ครับผมจะพูดเสมอว่าผมเป็นกลางนะครับเราก็จะบอกว่าเราฟังเราฟังทั้งสองฝ่ายนะครับ <coughs> เราก็ฟังเราก็วิเคราะห์นะครับขอบคุณพี่ก้อยๆขอบคุณครับเราก็วิเคราะห์นะครับแต่อย่างที่ผมบอกแหละนะครับว่าคนที่ ต้องรับผิดชอบเนี่ยคือคนที่อยู่ไทยนะครับเพราะว่าอย่างอย่างน้องอยู่ต่างชาติเนี่ยเวลามันมีเรื่องของของการเสียค่าปรับหรือหรือการ หรือเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยคนที่อยู่ไทยเนี่ยต้องรับผิดชอบนะครับเพราะว่าจริงๆมันควรที่จะรับผิดชอบร่วมกันนะครับแต่ว่าพอ เขาอยู่ต่างประเทศแล้วเขาก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าคนละประเทศกันฉันไม่จำเป็นฉันไม่จำเป็นต้องไปประเทศคุณฉันอยู่ประเทศฉันแล้วคือจบ อะไรประมาณนั้น นะครับเอออันเนี้ยอันเนี้ยคือ คือต้องบอกว่าชาลีเสียเปรียบนะครับ เสียเปรียบตรงเรื่องเอกสารนะครับ ตรงเรื่องการรับผิดชอบอะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่แต่เรื่องเนี้ยก็อย่างที่ผมบอกทุกคนนะครับ ว่ามันเป็นเรื่องของของผลประโยชน์นะครับ คือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องของผมฟังเนี่ย ผมยังไม่รู้สึกว่ามีความรักเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าเกมเนี้ยนะครับ จะรักเขาข้างเดียวหรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่ฟังเนี่ยนะครับ เหมือนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เหมือนอีกฝั่งหนึ่งอินกับผลประโยชน์นะครับ เหมือนอีกฝั่งหนึ่งอ่ะอ่ารักเขานะครับ แต่อันเนี้ยผมดูแล้วเท่าที่เท่าที่ผมฟังมาเนี่ย มันผมยังไม่รู้สึกว่ามันมีความรักอะนะครับ เพราะว่าไหนไหนจะมามีเรื่องตัวเลขเรื่องเงินนะครับ ว่าต้องถามว่าฉันจะต้องได้เท่าไหร่ทำไมเงินฉันไม่ครบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรื่องผลประโยชน์ตรงเนี้ยมันเข้ามานะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่าถ้าคนเรารักกันนะครับ จะไม่สนใจเรื่องเงินเลย จะไม่สนใจเลยว่าคุณจะได้เงินเท่าไหร่ ฉันจะต้องได้เท่าไหร่ ฉันจะต้องโดนหักเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ หรือคุณจะต้องได้เท่าไหร่นะครับ เรื่องเงินมันจะเป็นเรื่องรองนะครับ แต่เรื่องความรักอ่ะมันจะมาก่อนนะครับ <coughs> อืม โอ้ยหนาวนะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกทุกคนนะครับ <coughs> ผมก็ยังพูดคำเดิมนะครับว่า อ่า งานเนี้ยบางทีเนี่ย ชาลีพูดในแง่ลบของกามินเนี่ย บางทีชาลีก็ก็ก็จะดูเขาเรียกว่าจะทำให้ชาลีดูในแง่ลบนะครับ แต่ถ้าชาลีพูดจริงนะครับ แสดงว่ากามินนี่ถือว่าเรามองผิดมาตลอดนะครับ อันนี้คือเราสมมุตินะ อันนี้เราเราคือสมมุตินะว่าว่าว่าถ้าว่าถ้าเพราะว่าถ้าชาลีพูดจริงเนี่ย มันก็จะแบบแต่สิ่งที่ผมสัมผัสได้เลยคืออะไรรู้ไหม คือแววตาของกามินไม่เหมือนเดิมนะครับ อ่าในสิ่งที่ผมสัมผัสได้นะ ที่ผมผมเมื่อเมื่อวานซืนเนี่ย ผมไปห้องห้องห้องน้องกามินมา แล้วผมเห็นสายตาของน้องเนี่ย ผมรู้สึกว่าสายตาไม่เป็นธรรมชาติ อืม ไม่เป็นธรรมชาตินะครับ สายตามันมันก็วิเคราะห์ได้สองสองแบบอะอีกแบบหนึ่งก็คือ no สน no care ฉันไม่สนใจแล้วไงไม่แคร์ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือ อ่า พยายามทำให้ตัวเองเข้มแข็งเพื่อไม่ให้คนเห็นความเจ็บปวดหรือ หรือความกดดันข้างใน มันวิเคราะห์ได้สองอย่าง แต่ที่ที่รู้ๆคือสายตาไม่เป็นธรรมชาติ ไม่รู้ ว่าสายตาฟาดหรือสายตาเป็นแบบไหนนะแต่พอดูปุ๊บเนี่ยมันความรู้สึกมันบอกว่ามัน มันมัน มันแปลกอืมนะครับความรู้สึกมันแปลกนะครับเวลาเราเข้าไปดู สายตามันไม่เหมือนเดิมเขาเรียกว่าอะไร พูดไม่ถูกอืม นั่นแหละ ถึงถึงต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยฟังมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว อ่า เราต้องหาล่ามแปลดีๆนะเพราะว่าบางทีถ้าล่ามแปลผิดเนี่ยความหมายเปลี่ยนนะผมถึงพยายามถามว่าเฮ้ยทุกคน ที่น้องกามินเขาพูดว่าคนไทยหลอกง่ายเนี่ยอันนี้มันเรื่องจริงไหม อืมอันเนี้ยที่ผมเมื่อวานเนี้ย อ้าวค้างคนเยอะค้าง เมื่อวานเนี่ยผมยังคุยกับเดียอยู่เลยผมจะบอกเดีย มันจริงเหรอตัวเอง น้องจะกล้าพูดคำนี้เหรอว่าคนไทยหลอกง่ายอ่ะคำนี้มันแรงมากเลยนะ อืมเดียก็บอกว่าเนี่ยล่ามเขาไปแปลมาล่ามเขาแปลมาเราก็เลยถามโอ้จริงเหรอน้องจะกล้าพูดแบบนี้เหรอ เพราะว่าคนไทยเนี่ยให้ความสำคัญทางประเทศเลยนะคนไทยให้ความรักนะครับให้ความเอ็นดูนะครับให้ความห่วงใย support นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมาจากคนไทย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้เรื่องนี้นะครับคือบอกเลยว่า ไม่เข้าข้างใครนะแต่วิเคราะห์ให้ฟังว่า ความรักของน้องเนี่ย ที่ได้รับเนี่ยน้องได้รับความรักจากคนไทยเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เอาว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เลยมาจากคนไทยทั้งนั้นเลยทั้งของขวัญทั้งอะไรทั้งการ support ทั้งอะไรมาจากคนไทยทั้งนั้นนะครับผมก็เลย ติดใจเรื่องเดียวว่านะครับไอไอ ไอเรื่องเนี้ยมันมันมันคือเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ถ้าน้องไม่ได้พูดก็แสดงว่าเนี่ยเนี่ยพอคนที่ออกมาปล่อยข่าวผิดปุ๊บเนี่ย มันทำให้คนมองไม่ดีสมมติว่าถ้าผมเป็นคนที่แบบว่าไม่เป็นกลางนะผมผมได้ยินคนพูดให้ผมฟังแบบเนี้ยจบเลยนะผมผมไม่เอาเลยนะ แต่ผมก็เฮ้ยมัน มันมันใช่หรือเปล่าวะน้องจะกล้าพูดอย่างนี้เหรอเพราะว่าถ้าพูดแบบนี้มันมันแรงมากเลยนะไม่ได้พูดใช่ไหมเออ ผมก็ ผมก็เลยโอ้โหถ้ากล้าพูดอย่างนี้ได้นี่ โอ้โหมันเป็นคำที่แรงอะ คำว่าคนไทยหลอกง่ายนี่มันแรงมากนะบอกให้เลย ไม่ได้พูดใช่ไหมอืม ก็ถึงบอกอยู่ ก็เมื่อวานนี้ผมยังถามเลยว่าไอ้คลิปตรงนั้นยังอยู่ไหมคลิปที่ออกมาพูดอยากยังอยู่ไหมอยากจะเอาคลิปมาแปลเพราะว่าเราอยากรู้นะครับอืมเราอยากรู้ ไม่ได้พูดตรงๆอืม คนอื่นพูดค่ะเพื่อนเบสอ๋อ ข่าวเขียนเองเออนี่แหละเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยข่าวบางทีเนี่ยพอมันปล่อยข่าวผิดปุ๊บเนี่ยแม่งประเด็นเปลี่ยนทุกคน ประเด็นเปลี่ยนเออเห็นไหมเนี่ย ฉันดังมาก่อนอยู่แล้วอันนี้ผมไม่ทราบ thank you ซินเจ้า thank you คืออันนี้ผมไม่ทราบนะว่าน้องดังมาก่อนหรือเปล่าอันนี้ผมผมไม่ทราบเรื่องตรงนี้จริงๆนะครับไม่ไม่ไม่รู้จริงๆ thank you thank you คือตอนนี้ฟังมาหลายฝ่ายนะครับ นะครับ อ่าบางคนก็บอกว่า น้องอ่ะรวยอยู่แล้วบ้านมีเงินอยู่แล้วเรียนจบปริญญาโทอยู่แล้วเรียนสูงอยู่แล้วนะครับมีตังค์อยู่แล้วนะครับแต่วันนี้ก็ชาลีก็ออกมาพูดว่า ตอนที่เข้าไปเจอ น้องยัง ไม่มีใครยังหาตังค์เรียนหนังสือนะครับแล้วก็บ้านไม่ได้รวยก็เลย สับสนก็เลยงงว่าเฮ้ยแล้วตกลง อะไรมันคือเรื่องจริงวะเนี่ยทุกคน อืม เออผมก็เลยสับสนว่า ตกลงอันไหนจริงอันไหนปลอม อืม แล้วแรกๆมีคนดูไม่กี่คน เราเจอตอนชาลีชวนปริญญาโท อืมเหลือครึ่งเทอม เดี๋ยวจะเอาคลิปไปส่งเออเออส่งใครมีคลิปส่งมาให้บ้างดิ อยากจะดูจะได้เลือกถูกจะได้เลือกถูกว่าฝั่งไหนเป็นยังไงว่าตอนนี้ยังไม่ได้ยังฟังทั้งสองฝั่งนะตอนนี้ฟังทั้งสองฝั่งเพราะว่าตอนเนี้ยคือดูแล้วอะน่าจะไม่ได้กลับมาคบกันแล้วแหละคือตอนนี้น่าจะน่าจะเลิกกันจริงอะ น่าจะใส่กันยับเลยอะน่าจะต่างคนต่างพังอะเท่าที่ฟังแล้วคือแบบว่าแลกกันเลยอะนะครับเพราะเมื่อกี้บอกแล้วว่าถ้าอีกฝั่งหนึ่งออกมาสวนฝั่งชาลีก็สวนเหมือนกันนะครับก็คือต่างคนต่างไม่ยอมแล้วตอนเนี้ย เราก็วิเคราะห์ดีๆอยู่แล้วเราวิเคราะห์ดีๆนะครับเพราะว่า แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยผมอ่ะอยากให้พวกเราอ่ะรักกันนะครับพวกเราคนไทย นะครับเราต้องรักกันนะครับไม่ว่าใครจะชื่นชอบใครก็ช่างแต่ ลึกๆแล้วอ่ะพวกเราอ่ะ คนบ้านเดียวกันนะครับเราคนไทยเราต้องรักกันเองนะครับเราวิเคราะห์ได้ววิจารณ์ได้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญต่างคนต่างวิจารณ์ได้แต่ว่าอย่าด่ากันเองนะครับพวกเราอย่าด่ากันเองนะครับเพราะว่าเราคนไทยถ้าคนไทยตีกันเองเนี่ยคนต่างชาติเขาจะขำนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรักสามัคคีกันเราออกความคิดเห็นได้นะครับออกความคิดเห็นสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับแต่เราจะไม่ตีกันเองนะครับ <coughs> ถ้าเราตีกันเองเราจะกลายเป็นตัวตลกในสายตาของคนอื่นนะครับ ถ้าพวกเราตีกันเองนะ คนต่างชาติจะมองว่าโอ้ยคนไทยแม่งตีกันเองแล้วนะอืม นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นคือพวกเราจะไม่ตีกัน พวกเราจะวิเคราะห์ด้วยความบันเทิงอืมความบันเทิงความสนุกสนานเท่านั้น ซีรีส์เรื่องนี้พระเอก เอางี้ดีกว่าไม่มีอะไรจะพูดเยอะทุกคนคนหนึ่งหมื่นหกพันกว่าคนนะ นี่จะเปิดเพลงให้ฟัง ไม่มีอะไรจะพูดเยอะเพลงนี้เปิดมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็ยังยืนยันที่จะเปิดเพลงเดิมนะครับ เพลงนี้อยากจะเปิดให้ทุกคนฟัง เพราะว่าเปิดมาตั้งแต่เปิดมาตั้งแต่ เมื่อวานแล้ว เทพสายฮาไม่ได้ฮาเพลงนี้จะจะเปิดให้ฟัง อ่ะฟังไว้นี่ มอบให้กับเรามอบให้กับคู่รักคู่นี้เพลงนี้ ไม่ได้ปล่อยมุกทุกคนฟังสิ
ไม่มีคำลาจากเธอสักคำฉันยืนมามองจนเธอลับห่างไกล ต่อแต่นี้เราคงต้องทำใจอย่างไรเธอคงไม่กลับมา สิ่งที่เหลือทิ้งไว้ก็แค่น้ำตา
โทรศัพท์ผมรวนเลย อ่าเฮ้ยแป๊บนึงนะทุกคน หน้าหน้าจอผมมันมืดแป๊บนึงอย่างวะ เออโซดาหมดครับ เพลงโดนมากครับเพลงเข้าแท้ อือหือ ก็คงได้รู้แล้วว่า เธอไม่เคยลืมเธอยังมีเยื่อใย
ไม่จริงใจเราไม่มีความหมาย
เธอไม่จริงใจ thank you ขอบคุณครับ เราไม่มีความหมาย เก้าอี้หายบอกแล้วอย่าลุกอย่าลุกอย่าลุกเออ ลุกแล้วเก้าอี้หายนะ <laughs> เออนะทุกคน ดูวิเคราะห์นะฟังไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวต่างคนก็ต่างอะออกมาพูดนะฟังเรื่อยๆฟังทั้งคู่นะครับ เราจะติดขอบสนามตามเรื่องนี้นะครับเกมนี้ต้องมีผู้ชนะ